นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันเกิด ลูกคุณแม่มาลัยบุญส่งนะคะ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
นายรังสรรค์วงศ์สมพิเศษ วงเบิร์นนะคะ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
มาทำบุญถวายสังฆทานพระภิกษุสงฆ์
สังฆังนะมา
ที่วัดวรนาถ
มิ
สังฆังนะมามิ
บรรพต
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
วัดหลวงพ่อทองค่ะ
สังฆทานานิ
ติจีวรานิ
จีวรานิ
สัปปริวารานิ
นี่ค่ะหลวงพ่อทอง
ภิกขุสังฆัสสะ โอโน
วัดกบสวยมาก
ทยามะ สาธุโนพันเต
เป็นพระเก่าแก่นะคะหลวงพ่อทองสาธุ
ภิกขุสังโฆ อิมานิ
บุญฝากทุกคนนะคะพระจำวันเกิด
สังฆทานานิ
เสาร์ศุกร์
ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาต
บูชาพระอุปคุตนะคะ
ุ
พระบัวเข็มเอาบุญฝากัทุกคนนะคะ
อัมหาก ง ทีฆรตัง
นี่คือวัด
หิตายะ
วรนาถบรรพตบรรยากาศวัดนะคะสวยๆร่มเย็น โบสถ์สวยมาก ข้างนอกร่มเย็นเป็นสุขมาก วัดหลวงพ่อทองนะคะ พี่ยักษ์มองเบอร์กับคุณแม่มาลัยบุญส่งเจ้าของช่องนะคะ ถวายสังฆทานเรียบร้อยสาธุค่ะ กรวดน้ำ
อันนี้โยมตั้งใจตรวจน้ำรับพรพร้อมกันเลยจ้า
เนื่องในวันเกิดอธิษฐานดีๆเลยนะคะ ด้วยเฮงๆ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวาจันตุกาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี นิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาทานติอายุวันโนสุขัง ภา รังสัพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิติสหัสสะธัมมาสังฆานุภาเวนะปิตกัจจยานุภาเวนะปิตกาวุตานุภาเวนะสัพเพเตโรกาตังเทเตชยาตังเทเตอันตราย
หลวงพ่อทองวัดกบค่ะเอาบุญฝากทุกคนนะคะ ตู้ไปรษณีย์ส่งบุญนะคะ วัดวรนาถบรรพตเขากบวัดกบ
ตังเทเตอุปาทวาตังเทเตตุชนิตาตังเทเต
วัดเขากบค่ะ พระศิวลีนะคะแล้วเราเคยร่วมกันสร้างพระศิวลีแล้วด้วย
อวมังคลาวินาตันตุ
รวยๆเฮงๆเจริญด้วยร่ำรวยเงินทองค้าขายรุ่งเรืองนะคะ
อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโก
เอาบุญมาฝากค่ะ หลวงพ่อทองวัดกบค่ะ บ๊ายบายด้วยคลิปนี้นะคะ
พลวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุตัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปาทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศาตุจติชตาชยติ ทีทนังราพังโสที